เอาไป โอ้โห ได้ ได้ โอ้โห เอาแล้วสิ เอาสิ หน่อ ขึ้นได้คนเดียวนะสิ คนอื่นเขากระโดดขึ้นไม่ได้ ทำไมขึ้นไปคนเดียวอ่ะ ลงไปเอามาดิ ลงไปเอามาปะ ไปเอาของเล่นมาเอง ไม่ ไปเอาของเล่นมาเอง ไม่หยิบให้ เปีย จะงอนอะไรแล้ว ขึ้นไปแล้วก็ต้องลงมาคาบของเล่นเอง ลงมาคาบของเล่นเองสิลูก ลงมา อ่ะ เอาไป เอาไป อ่ะ เอาไป มีความสุขอยู่บนนั้นคนเดียว เอาสิ เอาสิ ฮ่า ฮ่า เออ ให้หนูเล่นด้วย อ๋อ อ๋อ โอ้โห พี่แตมไม่เห่าลูก แตมเห่าเงาตัวเองลูก เห่าเงาตัวเอง ไม่มีอะไร ดูลีลานะคะ เดี๋ยวดูลีลานะคะ อ๋อ ไม่เอาเหรอ